ด้านนี้นะคะก็จะขายขายอะไรคะ
เต้าหู้ปลาตั้งโกร้อนๆค่ะ
ปลาต้องโกร้อนๆนะคะ คู่แม่ลูกนะคะ ขายที่ตลาดบ้านเอื้ออยุธยานะคะ นี่ทำขมักเขม้นเลยนะคะทำใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่ดูอุ้ยดูดิดูดิดูดินี่นี่ทอดนะคะ โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหม ทอดขมักเขม้นมากเลยนะคะ ทอดใหม่ๆเลยนะคะ นี่ด้านนี้นะคะ มีทั้งมันมีใบเตย มีชานม มีกาแฟมีโอวัลติน มีแบบใส่เครื่องนะคะ เครื่องแบบเน้นๆเลยนะคะ
ปลาโกจ้า
นี่นี่คือคุณยายนะคะ คุณยายเจ้าของร้านนะคะ ลูกก็จะทอดอยู่ด้านนู้นนะคะ เนี่ยน่ารักตุมุตุมินะคะ นี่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  มีความสุขนะคะ แม่ลูก อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขนมหวานคุณยาย อันนี้กล่องเท่าไหร่คะคุณยาย
สิบบาทจ้า
ข้าวเหนียวถั่วดำสังขยากล่องละ
ไอ้ข้าวเหนียวสังขยาจ้า
อ๋อข้าวเหนียวสังขยานะคะ กล่องละยี่สิบบาท กล่องใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วนี้ถ้วยเท่าไหร่จ๊ะ
ถ้วยละสิบบาทจ้า
ถ้วยละสิบบาท
เปียกปูนกะทิสดจ้า
เปียกปูนกะทิสด คุณยายขายที่ตลาดบ้านเอื้ออยุธยานะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะ คุณยายขายถูกๆนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะ เนี่ยคุณคุณยายทำมาเยอะเลยนะคะ ทุกคนแล้วข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียว สังขยา
เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะ คุณยายนั่งรอที่นี่นะคะ ตลาดบ้านเอื้ออยุธยาจ้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ข้าวเหนียวหมูทอดเจ้านี้นะคะ ขายดีนะคะ ขายดีจะขายกล่องละยี่สิบห้าบาทนี่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องในทอด มีไก่ทอด
แล้วก็เครื่องใน
มีหมูทอด มีปลาส้มทอด มีกุนเชียงทอดนะคะ เจ้านี้นะคะ มีบริการส่งด้วยนะคะ มีปลาร้าสับ มีหมูฝอยนะคะ นี่ก็กล่องละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะคะ ถ้าส่งเบอร์โทรเลยจ้า
อ่าเบอร์โทรศูนย์อ้วนเบอร์โทรอะไรนะ
ศูนย์
เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หกสองห้าศูนย์หกสี่
ศูนย์ ศูนย์หกสอง
ใช่ค่ะห้าศูนย์หกสี่
ห้าศูนย์หกสี่ตามนี้นะคะ โทรสั่งได้เลยนะคะ บริการส่งขายเช้านี้ที่ตลาดบ้านเอื้ออยุธยาจ้า ด้านนี้นะคะก็จะเป็นต้มเลือดหมูของเจ๊สุนะคะ เจ๊สุวันนี้ขายดีไหมคะ
จ้าเรื่อยๆลูกค้ายังยืนซื้อยืนอยู่เลย
นี่ลูกค้ายังยืนซื้ออยู่นะคะ
ไหนโชว์ที่โชว์ที่นี่นี่โชว์หน่อยลูกไหน
โอ้อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
สี่สิบค่ะ
ถุงละสี่สิบบาท ได้เยอะนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ
ตับหนก
มีตับ
ตับหมูชีส
หมูชิ้น
ไส้
อันนี้
อันนี้ไส้ไส้อ่อน
ไส้ไส้อ่อนนะคะ
เพาะ
กระเพาะ
อันนี้ม้าม
ม้าม
อันนี้หัวใจ
หัวใจ
หมูสับ
อุ้ยหมูสับทำน่ากินมากเลยดูปั้นกระจุ้มกระจิ้ม
จ้า อ่าเลือดหมูต้ม
อ่ะ เลือดหมูต้มกับหูสีสันสดใสใส่ใบเตยด้วยหอมๆนะคะ
ใส่ใบเตยด้วยนะจ๊ะ อู้แม่แม่ตกตกแล้ว
อันนี้เป็นกระเทียมเจียวอันนี้เจียวเองนะคะหูยน่าทานมากเลยจ้า
เจียวเองนะคะ เจียวใหม่ๆทุกวันนะจ๊ะ
นี่
นี่อันนี้ตังโอใบตังโอหอมๆเลยจ้า
ใบตองโอ เขียวสดน่ารับประทานมาก อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้เสี่ยมจี
เซียมจี
จ้าอันนี้แคบหมู
แคบหมู นี่ก็ผักสดๆเลย นี่เขาเรียกผักอะไรจ๊ะ
กาดหอมผักกาดหอมจ้า
ผักกาดหอมนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊สุนะคะ เจ๊สุทำอร่อยมาก ขอดูน้ำซุปอีกทีหนึ่งจ้า เมื่อวานก็มา หูยน่าทานมากเลยทุกคน นี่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 เห็นไหม
อืมเครื่องเคียงด้วยเนี่ย
หอมมาก อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือต้มรากผักชี
ตต้มรากผักช
ผักีชีกระเทียมพริกไทยห่อให้น้ำมันหอม
อ๋อห่อให้น้ำมันหอมแล้วนี่อันนี้อะไรคะ
จ้ะ อันนี้ก็คือลูกตุ้มลูกตุ้มที่มีเครื่องเทศอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืมโหไม่หวงสูตรเลยเนาะอันนี้
ไม่ห่วงจ้ะอันนี้คือ
เจียวจี้
ใช่
อืม
ใส่ทุกอย่าง
มีหัวไชเท้าด้วยนะไม่ห่วงด้วยอ่ะโห
อันนี้หัวไชเท้าด้วยนะจ๊ะ กระดูกต้มหมูอยู่ข้างในด้วยนะจ๊ะ
จ้า ขายทั้งเช้าทั้งเย็นเลยใช่ไหมคะ
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ
ถ้าตอนเย็นแววว่างนะคะ เดี๋ยวแววจะมารีวิวให้นะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นกับข้าวนะคะ ใส่บาตรก็ได้กินก็ได้นะคะ ชื่อคุณร้านคุณ
ธิดาภา
จิดาภา คุณป้าจิดาภา มีพะโล้มีผัดหมี่ มีแกงหน่อไม้ใส่ไก่ใช่ไหมคะ ไข่ลูกเขย แล้วก็มีข้าวถุงละห้าบาทใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำขวดละห้าบาทนะคะ คุณป้านั่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตรงข้ามกับร้านผักเฮียหลอยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะ จ้า ตลาดเช้าบ้านเอื้ออยุธยา วันนี้คุณยายมาขายขนุนนะคะ ขนุนฉ่ำๆเลยค่ะ ขายโลเท่าไหร่คะคุณยาย
หกสิบบาทค่ะ
โลละหกสิบบาท ครึ่งโลสามสิบบาท ครึ่งโลคุณยายก็ขายนะคะ แล้วก็อ้อยส้มโอเนาะส้มโอขายยังไง
ทองดีทองดี
ส้มโอทองดีขายยังไงจ๊ะ
ยี่สิบค่ะลูกละยี่สิบ
ลูกละยี่สิบบาทนี่นะคะ สมราคามากเลย อย่าลืมมาอุดหนุนนะ มีแบบแกะด้วย แกะก็ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ แกะก็ยี่สิบบาท แล้วนี้เขาเรียกอะไรคะ
อะไรละตลาดตลาด
สลัดแพ็คละเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบ
แพ็คละห้าสิบบาท ได้เยอะนะคะ แพ็คละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ เป็นแพ็ค แล้วก็กล้วย อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรจ๊ะ
กล้วยกล้วยไข่
กล้วยไข่ กล้วยไข่ ขายยังไงจ๊ะ
หวีละยี่สิบ
หวีละยี่สิบบาท ก็หวีใหญ่นะทุกคนเนี่ยอย่าลืมมาอุดหนุนนะ เนี่ยกล้วยไข่หวีละยี่สิบบาท แล้วนี้กล้วย กล้วยอะไรคะ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยนี้คือกล้วยนาคนะคะ กล้วยนาคนี่กินได้นะคะ หวีเท่าไหร่คะคุณยาย
ยี่สิบเหมือนกัน
ยี่สิบ
จ้ะ
ยี่สิบเองเหรอ หวีละยี่สิบบาทกล้วยนาคหวีละยี่สิบบาทเนี่ย เป็นกล้วยแปลกๆนะกล้วยนาคแล้ว ลูกนี้ มีแฝดด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะ แล้วมะละกอมะละกอบ้านๆเลยมะละกอขายไงคะ
ลูกละสิบบาทกับยี่สิบ
ลูกละสิบบาทกับยี่สิบแบบนี้ลูกละสิบบาทเหรอคะ
ค่ะ
ลูกละสิบบาท ถ้ายี่สิบบาทขออนุญาตนะคะ อันเนี้ย
ยี่สิบ
ยี่สิบหูใหญ่มากเลยเนี่ยทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะ คุณยายขายที่ตลาดบ้านเอื้อนะคะ บ้านเอื้ออยุธยา แล้วก็มีปลาแห้งปลาแห้งแพ็คเท่าไหร่คะคุณยาย
ยี่สิบ
ขออนุญาตจับ แพ็คละยี่สิบบาทโห
ค่ะ
ได้เยอะนะ แพ็คละยี่สิบบาท แล้วก็ปลาร้านะคะ เป็นปลาร้ากระดี่
ปลาก็ดี
โลเท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบ
โลละแปดสิบบาทนะคะอย่าอันนี้ถุงละหนึ่งโลบาท อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยาย แล้วก็
ผักขี้กาผักลิปปลา
ผักขี้กาหรือหมากลิ้นฟ้า อันนี้ขาย
สิบบาท
ยังไงคะ ฝักละสิบบาทนะคะ คือเลือกได้เลย
บาทห้าบาท
ห้าบาทก็มี อย่างเงี้ยจะห้าบาทใช่ไหมคะคุณยาย อย่างเงี้ยห้าบาท แล้วก็จะมีสิบบาท มาเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ มะม่วงบ้านๆเลย แล้วก็มีมะนาว มะนาวลูกใหญ่ๆมะนาวขายไงจ๊ะ
มะนาวก็ โลโลโลละเท่าไหร่เดียสามสิบ
โลละสามสิบบาท อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะคะ จะมีขนมกรอบๆและขนมปังนะคะ แม่ค้าจะนั่งอยู่ด้านนู้นนะคะ
สามอย่างห้าสิบค่ะ
ขายยังไงนะคะ
ยี่สิบบาทสามอย่างห้าสิบค่ะ
ทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ ถ้าสามอย่าง ห้าสิบบาทนะคะ อันเนี้ยแบบใหญ่ๆเลยทุกคนเนี่ยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมอะไรจ้าขออนุญาตจับจ้า
อันนั้นเค้กกล้วยหอมค่ะ
เค้กกล้วยหอมดูซิน่ารับประทานมากเลย เอาให้ดูเป็นทีละอย่างนะคะ
อันนั้นครัวซอง
นี่ ครัวซองนะคะ น่ารับประทาน อันนี้จะเป็นสังขยาใบเตย
มีหลายไส้มีฝอยทอง
แบบกรอบฝอยทองแล้วก็แบบ
อันนี้ปังเนยหนึบ
ปังเนย
ปังเนยน้ำตาลปังเนยกระเทียม
ปังเนยน้ำตาล ปังเนย ปังเนยกระเทียมก็มีค่ะ อันนี้เขาเรียกคุกกี้นะคะ
ดีไหมมะพร้าวไปจะได้ลูก
คุกกี้ คุกกี้
แล้วก็ขนมปังหลากหลายไส้ค่ะ
ขนมปังนะคะ มีหลายอย่างเลยนี่ ให้เลือกสรรกันเลยนะคะแม่ค้านี่อุ้ยแบบนี้ก็มีแบบวงกลมๆนี่ อย่างนี้นะคะ แบบวงกลม นี่ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ขายอยู่ด้านนี้นะ อยู่ตลาดบ้านเอื้ออยุธยานะคะ นี่คุณยายกำลังเลือกกันเลยนะคะ แบบมีแต่ชิ้นใหญ่ ๆนะคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นหมูปิ้งนมสดนะคะ ของเจ๊นิดนะคะ ตอนนี้กำลังขมักเขม้นอยู่เลยนะคะเพราะว่า
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งมีบริการส่งเลยนะคะ ทุกคน อย่างเงี้ยไม้ละสิบบาทเนี่ยไม้เป้งๆเลย
จะหมดแล้วครับ
แล้วก็
เก้าสิบเก้า
ไม้ไม้ละห้าบาทหมดแล้วนะคะ มีปลาร้าสับด้วย แล้วก็มีขนมจีบด้วยนะคะ นี่มีป้ายบอกด้วยนะ มีพร้อมโอนด้วย นี่ ย่างแบบใหม่ๆเลยนะคะ นี่ไม่มีไหม้เลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ อันนี้ไม้ละสิบบาทเหรอคะ
สิบบาทจ้า
โอ้ยดูไหมคะอืมมีบริการส่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้าบริการ
ต้องโทรเบอร์อะไรคะ
ด้านหน้าเลย
ด้านหน้าจำเบอร์ไม่ได้อย่าไปดูค่ะ
ไม่ได้
แม่ค้าจำเบอร์ไม่ได้นะคะ เบอร์ศูนย์เก้าหกแปดแปดห้าหนึ่งสี่สี่สามนะคะ อันนี้เป็นหน้าของคุณแม่นะคะ คุณแม่ของเจนิดนะคะ เจนิดหันมาหน่อยค่ะ นี่อย่าลืมมาอุดหนุนนะ ขายตรงข้ามกับเซเว่นนะจ๊ะ บ้านเอื้ออยุธยาจ้า